แนะนำบทอัลกอริอะห์ บทอัลกอริอะห์เป็นบทมักกิยะห์ที่กล่าวถึงวันกิยามะห์และความน่ากลัวของมัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้น เช่นเหตุการณ์ต่างๆที่ยิ่งใหญ่และน่าหวาดกลัวอาทิเช่นการออกมาของมนุษย์จากสุสานการแพร่กระจายของพวกเขาในวันอันน่ากลัวนั้นเสมือนกับแมลงเม่าที่บินกระจายว่อนไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เดินไปเดินมาอย่างไม่มีระเบียบเพราะความงงงวยและความตกใจของพวกเขา บทนี้ได้กล่าวถึงการระเบิดของภูเขาและการกระจายว่อนของมันจนกระทั่งกลายเป็นเสมือนขนสัตว์ที่ปลิวว่อนอยู่ในอากาศ หลังจากที่มันแข็งตัวมั่นคงอยู่ในแผ่นดินมีการเปรียบเทียบมนุษย์กับภูเขาทั้งนี้เป็นการเตือนให้ตระหนักถึงผลของอัลกอริอะห์ ที่ได้เกิดขึ้นแก่ภูเขาจนกระทั่งกลายเป็นขนสัตว์ที่ปลิวว่อนอยู่ในอากาศแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพของมนุษย์ในวันแห่งความยากลำบากนั้น บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงตราชูซึ่งจะชั่งการงานของมนุษย์มนุษย์จะแบ่งออกเป็นสองจำพวกคือบรรดาผู้มีความสุขและบรรดาผู้มีความทุกข์ ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับความหนักและความเบาของตราชู บทถูกขนานนามว่าอัลกอริอะห์ เพราะมันจะเคาะจิตใจและการฟังให้ตระหนักถึงความหายนะที่จะเกิดขึ้น
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
القارعة ما القارعة
อัลกอริอะห์ อัลกอริอะห์นั้นคืออะไร
وما أدراك ما القارعة.
อะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ว่าอัลกอริอะห์นั้นคืออะไร
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
วันที่มนุษย์จะเป็นเช่นแมลงเม่าที่กระจายว่อน
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
และบรรดาภูเขาจะเป็นเช่นขนสัตว์ที่ปลิวว่อน
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
ส่วนผู้ที่ตราชูของเขาหนักเขาก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ผาสุก
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
และส่วนผู้ที่ตราชูของเขาเบา ที่พำนักของเขาก็คือเหวลึก
وما أدراك ما هي نار حامية.
และอะไรเล่าที่จะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าฮาวิยะห์คืออะไร คือไฟอันร้อนแรง